ฉีดปากด้วยฟิลเลอร์จะบวมไหมนะครับ ต้องพักฟื้นกี่วันนะครับ ก็ อ่า อันนี้คือฟิลเลอร์แท้นะ ไม่พูดถึงของปลอมนะ ของแท้เนี่ยก็มีสองเกรด เกรดราคาถูกกับเกรดราคาแพง เกรดราคาแพงก็จะมีความบริสุทธิ์สูงกว่า ราคาถูกก็จะมีความบริสุทธิ์น้อยกว่า ซึ่งก็ตามมาด้วยปฏิกิริยากับเนื้อเยื่อครับ ถ้าของถูกความบริสุทธิ์น้อยหน่อยเนี่ย เออมันก็ผ่านอย.แหละ แต่ว่ามันจะเกิดปฏิกิริยากับเนื้อเยื่อได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ปากก็จะค่อนข้างบวมเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็บวมนาน บางเคสอาจจะบวมสัปดาห์หนึ่ง บางเคสแบบแย่ๆเลยอาจจะบวมเป็นสองสัปดาห์นะ กรณีที่ของถูกมากนะครับ แต่ว่าถ้าของราคาที่มีราคาขึ้นมาหน่อยมีคุณภาพหน่อยนะครับ ก็ก็ยังมีบวมนะ ส่วนใหญ่ก็จะบวมประมาณบวมสุดอะประมาณวันที่สามนะครับ แล้วก็จะค่อยๆยุบบวมลง แล้วก็ประมาณสองอาทิตย์ก็จะได้ทรงที่ค่อนข้างดี นะครับ ก็ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยฉีดปากเนี่ยผมก็ยังแนะนำอยู่นะว่าควรจะมีเวลาพักฟื้นประคบเย็นหลังหลังฉีดเนี่ยอย่างน้อยประมาณวันสองวันนะครับ เพราะมันจะบวมวันที่สามแหละ แต่ว่าแต่ว่าถ้าเราประคบเย็นได้วันถึงสองวันแรกเนี่ยมันก็ มันก็จะทำให้การบวมน้อยลง ก็จะใช้ชีวิตได้ค่อนข้างปกตินะครับผม